ที่สาม อย่างที่สาม บ้านดวงพร ใช้ไฟแปดร้อยสิบเอ็ดหน่วย จ่ายค่าไฟเท่าไหร่ อ่า โจทย์คุณมีแค่นี้ แปดร้อยสิบเอ็ดหน่วย ไม่มีค่า เอฟ ที ตกลงว่าค่า เอฟ ที มันเท่าไหร่
ศูนย์จุดหกเก้า
ศูนย์จุดหกเก้าค่ะ
เก่งมาก โอเค วิธีทำ ในเมื่อข้อนี้ไม่ได้บอกเรามาว่าค่า เอฟ ที เท่าไหร่ แต่บอกมาว่าเป็น แปดร้อยสิบเอ็ด เราจัดได้ว่า แปดร้อยสิบเอ็ด อยู่ประเภท หนึ่งจุดสอง หลังจากนั้นเราหาค่า เอฟ ที โจทย์ไม่บอก แสดงว่าโจทย์อยากให้เราใช้ที่ ศูนย์จุดหกเก้า แต่ไม่ใช่ ศูนย์จุดหกเก้า ธรรมดานะ มันเป็นบาทต่อหน่วย ทีนี้เรามีทั้งหมด แปดร้อยสิบเอ็ด หน่วย เพราะฉะนั้นค่า เอฟ ที เราจะเท่ากับ แปดหนึ่งหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดหกเก้า นี่คือค่า เอฟ ที เราสามารถซ่อนอันนี้คิดก่อนได้เลย แปดหนึ่งหนึ่ง คูณ จุดหกเก้า ห้าห้าเก้าจุดห้าเก้า เลขสวยมาก
เก้า
อ่า เลขสวยมากเลย ถูกต้องไหม เราซ่อนทำไว้ เสร็จแล้ว เราได้อะไรอีก อ่า เราได้ค่าบริการ เพราะว่าค่าบริการเราไม่ได้คิดก็คือ สามสิบแปดจุดสองสอง เนาะ ใช่ไหม อ่า โอเค แล้วเราจำเป็นเราหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วทีนี้เราต้องมาคิด แวต กับคิดค่าไฟฐาน เอาจาก หนึ่งจุดสอง นี้ หนึ่งจุดสอง นี้มาคิด หนึ่งจุดสอง
อาจารย์คะขอช้าๆหน่อยค่ะไม่ทันค่ะ
ออกจ้ะ โอเค ขอโทษครู
อาจารย์คะศูนย์จุดหกเก้ามาจากไหนคะ
ฮะ
ศูนย์จุดหกเก้าค่ะไม่ทัน
ไป โอเคจ้ะ
อันนี้
แป๊บ
ถามจะถามดิ
โอเคจ้ะ เอ่อ ย้อนกลับไปที่หน้านี้ หน้านี้นะคะ หน้านี้เราบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย วิธีการที่เราจะคิดไฟว่ามันจ่ายกี่บาท เราต้องหาสี่ข้อนี้คือไฟฐาน ค่าบริการ ค่าไฟฟ้าผันแปร แล้วก็แวตเนาะ เราจะต้องคิดสี่ข้อนี้ให้ได้ เราถึงจะรู้ว่าจ่ายค่าไฟเท่าไหร่ ทีนี้บางข้อเนี่ยเขาบอกค่าไฟฟ้าผันแปรมา โดยบอกมาเป็นสตางค์เราต้องเปลี่ยนสตางค์ให้เป็นบาท เช่นบอกมา ยี่สิบห้า สตางค์ต่อ unit เนี่ย หรือ ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วย เราต้องเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดสองห้า บาทต่อหน่วยถูกไหมคือเอาร้อยไปหารเพราะหนึ่งบาทมีร้อยสตางค์ หารเสร็จปุ๊บมันก็จะได้เป็นจุดสองห้าหรือเราเลื่อนจุดทศนิยมมาสองตำแหน่งปึ้งปึ้งใส่จุดอย่างนี้ก็ได้ ถ้าแปดสิบสตางค์ต่อหน่วย เราก็ปึ้งปึ้งสองตำแหน่งจุดไป อันนี้ก็คือหารร้อยเรียบร้อยแล้ว ก็เราจะได้เป็นค่าของ เอฟ ที แต่ถ้าโจทย์ไม่บอกเลย เขาหมายความว่าโจทย์ให้เราใช้ ศูนย์จุดหกเก้า บาทต่อหน่วย ถ้าโจทย์ไม่ได้บอกมาเลยนะ แล้วข้อนี้โจทย์ไม่ได้บอกมา โจทย์บอกแค่ว่าบ้านดวงพรใช้ไฟ แปดร้อยสิบเอ็ด หน่วย แล้วบอกเลยว่าจ่ายค่าไฟเท่าไหร่ เราก็ต้องใส่ค่า เอฟ ที ที่ ศูนย์จุดหกเก้า บาทต่อหน่วย โอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่า เพราะโจทย์ไม่ได้บอกมา หลังจากนั้นปุ๊บ เราจะมาทำตามตารางที่ หนึ่งจุดสอง ของเราเหมือนเดิม ตาราง หนึ่งจุดสอง ของเราก็หยิบตาราง หนึ่งจุดสอง ขึ้นมานะคะ ตาราง หนึ่งจุดสอง ของเราหน่วยที่ หน่วยที่หนึ่ง ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เขาให้คิดหน่วยละ สามจุดสองสี่แปดสี่ ตรงนี้มันมีหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วย เราต้องไปคูณที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ครูจะคับแคบไปแล้วเนาะ อ่ะ เท่ากับ เท่ากับ เราก็มาคิดตังกันก่อน ชั้นที่หนึ่งเนาะ ชั้นที่หนึ่งของครูเคลียร์ก่อน
สี่แปดเจ็ดจุดสองหกค่ะ
โอ้ย มีคนกดเสร็จแล้ว ครูกดผิดเลย สามจุด สองสี่แปดสี่ คูณด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ เอาละ ครูได้สองหก จะได้สองเจ็ดเหรอ
สองหกค่ะ
อ๋อ เหมือนกัน สี่แปดเจ็ดจุดสองหก อ่ะ เสร็จแล้ว ต่อไป หน่วยที่เท่าไหร่ ต่อไป หน่วยที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสี่ร้อย มันอยู่ในชั้นตารางเนาะ อ่า ชั้นนี้อยู่ที่ สี่จุดสองสองหนึ่งแปด ทั้งหมดกี่หน่วย
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบอ่า
สองร้อยห้าสิบ
ใช่ รู้เนาะที่มาคือมาลบกันระหว่างชั้นบนกับชั้นล่าง คิดเลขได้เท่าไหร่คะตรงนี้ ช่วยกูคิดหน่อย
หนึ่งพันห้าสิบห้าจุดสี่ห้าค่ะ
หนึ่งพันห้าสิบห้าจุดสี่ห้า โอเค อันนี้เราก็กดเครื่องไปเนาะ อ่า หลังจากนั้นปุ๊บ จบหรือยังไม่จบนี่ เพราะว่าเราใช้ถึง แปดหนึ่งหนึ่ง หน่วย หน่วยต่อไป หน่วยที่ สี่ร้อย เขา เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่หน่วยที่ สี่ร้อย ต้อง สี่ร้อยหนึ่ง เพราะ สี่ร้อย เราคิดไปแล้วถูกไหม อ่า ต้องเป็นหน่วยที่ สี่ร้อยหนึ่ง ถึงเท่าไหร่
แปดร้อยสิบเอ็ดค่ะ
เป็นต้นไป ถูกต้อง แปดร้อยสิบเอ็ด ใช้เต็ม stream ไปเลย ชั้นนี้ก็คือหน่วยละ สี่จุ จุด สอง ขอโทษนะ สี่จุด สี่สองหนึ่งเจ็ด อ่า คูณด้วยกี่หน่วย หนูก็เอา
สี่ร้อยสิบ
จำนวนหน่วย ตรงนี้ใช่ เท่าไหร่นะ
สี่ร้อยสิบเอ็ดหน่วยค่ะ
สี่ร้อยสิบเอ็ด หน่วยเนาะ อ่า หักลบกันได้ สี่ร้อยสิบเอ็ด หน่วย เป็นเงินเท่าไหร่คะ
หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดจุดสามหนึ่งแปดเจ็ดค่ะ
หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดจุดสามหนึ่งแปดเจ็ด โอเค กูลองตรวจคำตอบนิดนึง จะได้ไม่ต้องมาย้อน สี่จุด สี่สองหนึ่งเจ็ด คูณด้วย สี่ร้อยสิบเอ็ด ปุ๊บปุ๊บ อ่า โอเค เป๊ะๆ หลังจากนั้นปุ๊บ ครูก็เอาสองตัวนี้มารวมกันเนาะ สาม สาม สิ เพราะฉะนั้นค่าไฟฐาน ค่าไฟฐานที่ครูจะมารวมก็คือ ครูก็ต้องเอาเลข ตัวนี้หนึ่งตัว บวกกับตรงนี้อีกหนึ่งตัว บวกกับตรงนี้อีกหนึ่งตัว รวมกันได้เท่าไหร่คะ ค่าไฟฐานปึ๊บ
สามสามหกศูนย์จุดศูนย์สองแปดเจ็ดค่ะ
สามสามหกศูนย์จุดศูนย์สองแปดเจ็ด อ่ะ รอเพื่อนแป๊บ ได้เหมือนกันไหม ได้เหมือนกันไหมเอ่ย
สามเก้าห้าเจ็ดจุดแปดสามเจ็ด หรือเปล่าครับ
อ่า งั้นครูขอกดเครื่องนิดนึง เพราะว่าคนอื่น ไม่เท่ากัน สี่แปดเจ็ด จุดสองหก บวก สามสามหกศูนย์จุดศูนย์สองแปดเจ็ด นะ ตอนนี้ กูได้เลขนี้ คนอื่น มีได้ค่าเท่านี้ไหมคะ
ได้เท่านี้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้
โอเค แสดงว่าเราเดินมาถูกแล้ว เราทำต่อไปนะ อ่า หลังจากนั้น จากที่เราได้ตรงนี้แล้ว อ่า ดูต่อไป เราได้อะไรมาแล้วบ้างนี่ ครูขอเช็คแป๊บหนึ่ง อ่า ตอนนี้เราได้ค่าไฟฐานละหนึ่ง อ่า ได้ค่าไฟฐานแล้ว ตรงนี้นะคะ สอง คือเราได้ค่าบริการแล้ว ตรงนี้นะคะ เนาะ สาม คือเราได้ค่า เอฟ ที แล้ว ตรงนี้นะคะ ใช่ไหมเอ่ย เราเหลือ ข้อที่สี่เนาะ ข้อที่สี่คือ แวต ที่เรายังไม่ได้ เพราะฉะนั้นครูก็จะหาค่า แวต โดยการที่เอา อ่า สามตัวเนี้ย หนึ่ง สอง สาม มารวมกัน ก็คือ สามสามหกศูนย์จุด ศูนย์สองแปดเจ็ด เอามาบวกด้วย ส มสิบแปด จุดสองสอง เอามาบวกด้วย ห้าร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าเก้า นะคะ ก็จะได้เป็นอันนี้ข้อที่สี่ อ้อยังเพื่อจะไปหาข้อสี่ เพื่อจะหา ข้อสี่ ได้เท่าไหร่คะ
สามพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปดหนึ่งค่ะ
สามพันห้าเก้าห้าเจ็ดจุดแปดสามแปดเจ็ด
สามพันเก้าร้อย
เอ้ย
ห้าสิบเจ็ดจุดแปดสามแปดเจ็ดค่ะ
จุดแปดแปดสาม แปดเจ็ด สามพันห้าร้อย
ทำไมเขาได้
สามพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด
สามสาม หก
ถูกไหม
ศูนย์
อ่าเดี๋ยวครูขอกดละกัน
จุด ศูนย์สองแปดเจ็ด บวกห้าห้า เก้าจุดห้าเก้าบวก สามแปดจุดเอ้ย สามสามหกศูนย์บวก
สามเก้าห้าเจ็ดจุดแปดสามแปดเจ็ดโอเค
สามสามหกศูนย์จุด
ตอนนี้ครูได้เท่านี้
ทำไมเขาได้เท่านั้น
กดดูใหม่อีกรอบหนึ่ง
จุด ศูนย์สอง เจ็ดบวก ห้าห้าเก้าจุดห้าเก้า บวก สามสิบแปดจุดสองสองกับ สามแปดเจ็ดจริงๆด้วย
อ่าตอนนี้ครูได้เท่านี้แล้วนะหลังจากนั้นปุ๊บ ครูก็จะเอาค่าตรงนี้เนาะ ไปคูณเจ็ดหารร้อย
เจ็ด
คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองคูณเจ็ดหารร้อย
ได้สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่แปดเจ็ด
เท่าไหร่นะคะสามร้อย
สองสองเจ็ด
สองร้อยเจ็ดสิบ
เจ็ด
จุด
เจ็ดค่ะ
หารร้อย
สองสองเจ็ดเจ็ดจุดศูนย์สี่แปดเจ็ด
ศูนย์สี่แปดเจ็ด
มีสัญญาณแทรกครูไม่ค่อยถนัด สองเจ็ดเจ็ดจุด ศูนย์สี่แปดเจ็ดเนาะ
สองสองเจ็ดหรือเปล่าคะอาจารย์
สองเจ็ดเจ็ด
อ้าวเหรอ
สองเจ็ดเจ็ด
ครูครูได้สองเจ็ดเจ็ดนะเมื่อกี้ครูกดเครื่องได้สองเจ็ดเจ็ด อ่าตรงนี้ลองเทสดูก่อนนะตอนนี้ของครูก็ได้เป็นเลขข้อที่สี่ตรงนี้ เสร็จแล้วครูก็จะเอาเลข เลขตรงนี้มาบวกกันได้เลยเพราะว่าเพราะว่าครูเนี่ย มั่นใจละ ของตัวเนี้ยถ้าครูบวกปุ๊บเนี่ยมันจะต้องเป็นค่า ค่าไฟที่เราต้องจ่ายถูกไหมอ่ะ ครูก็เอาตัวนี้ไปบวกกลับเข้าไป ในสามเก้า ห้าเจ็ด จุด แปดสาม แปดเจ็ด ก็ได้ สี่พันสองร้อย ได้เท่ากันไหม ลองดูซิ
เท่ากันค่ะอาจารย์
อ่าจ่ายค่าไฟ สี่สองสามสี่
สามสี่จุดแปดแปดเจ็ดสี่
จุดแปดแปดเจ็ด โอเค เคาะราคาขาย จ่ายเท่านี้แหละ อืม